ไปสุ่ม Gasha กันดีกว่าเราไปสุ่มที่ไหนดี เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง นี่เดี๋ยวไปสุ่มในห้องนอน <laughs> ไปสุ่มในห้องนอนครับเฮ้ยเกมนี้เรามีห้องเป็นของตัวเองนะฮะ นี่ สุ่มห้องนี้เลยนะครับโอ้อยากนั่งตรงนี้ อยากนั่งตรงนี้มากเลยนะฮะ มา สุ่มซะหน่อยนะครับ สุ่ม Gasha กันสักหน่อย พรุ่งนี้เกมอะไรครับพรุ่งนี้ ROV ครับพรุ่งนี้ โอเคไปสุ่ม โอ้โห121 โลแม่ ถ้ามันคลิกออกมาแล้วได้ใน10 โลนี้นะผมฮาเลยนะ บอกเลย แต่ไม่เป็นไรไม่น่าได้หรอกเพราะว่าผมปรามาสอยู่ผมปรามาสมากว่าไม่น่าจะได้ใน10 โลนี้ มาลุยเลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเราเสียเวลากันมาเยอะเลทมาตั้ง7 นาทีเลย ไป เฮ้ย ตืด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  เห็นไหมมันไม่ได้หรอกในโล10 โลแรกเนี่ย โอ้โหได้ A ตัวเดียวด้วยโอ้ยอย่างเกลือนะ ทำไมวันนี้มันเกลือจังเลยนะ รับโลในเนื้อเรื่องมายัง ครับยังไม่ได้รับมา เฮ้ยไม่รีบโอ้โหเรามีตั้ง120เราจะรีบทำไมนะเรามีตั้ง120เลยนะ <laughs> ผมมีตั้ง120เพราะงั้นไม่ต้องรีบครับ <laughs> ไม่ต้องรีบไปรับมาก็ได้นะฮะ ไว้ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวไม่พอค่อยว่ากัน เป็นBest Full Demon นะ อันนี้ของน้อง น้องที่เป็นธาตุน้ำแข็งใช่ไหม โอเคได้ประจำตัวสักทีนะฮะ นี่ไงนิว เอาแล้วนะครับผ่านไปแล้วนะครับ เหลืออีก37โรนะฮะโอ้โหจะได้โรที่เท่าไหร่กันนะ น่าสนใจนะฮะ ไปอันนี้โรที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยเดี๋ยวขอนับโลก่อน ขออนุญาตรับนับโลนะฮะอันนี้มันโลที่เท่าไหร่ละ <laughs> น้องยักษ์น้องยักษ์ ถ้าไม่นับโลเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวนะ น่าจะประมาณ อ่ะ10โลแล้ว น่าจะประมาณเดี๋ยวนะ8 8 8ก็จะประมาณ40ใช่ไหม อ่ะประมาณ40โลครับ เมื่อกี้โลที่50นะครับโอ้โหโล50ไม่ออกเลยนะประเด็น แม่โลที่50ไม่ออกนะฮะ โอเค อันนี้โลที่60นะ60นะ60นะ60จะออกมานะ60จะออกมานะไป ตืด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  เฮ้ยยังไม่ช็อตอีกเหรอโอ้โห60 60ไม่ออกนะครับ A ตัวเดียวด้วยโอ้โหวันนี้ ดวงไปหมดแล้วจริงๆนะ <laughs> ดวงไปกับเมื่อวานนะฮะเมื่อวานเกลือเอ้ยเมื่อวานนี่มันดวงดีเกินนะ ดีไหมอ่ะไม่ดีมั้งไม่ได้แกมมาเดมอน แต่ได้อัลฟาอยู่นะ ดวงน่าจะไปเมื่อวานหมดแล้ว NC ต้อง90แล้วเจ็บๆหน่อยเฮ้ยไม่มีทาง ไม่มีทางคนอย่างผมเนี่ยนะ 90โล
へへん、総角参上、
ไม่มีทางหรอก
よろしくね。
บอกเลย <laughs> ไม่มีทางไม่มีทางถึงผมมั่นใจ ระดับ NC สักอย่างโอ้โห90โลไม่มีอยู่จริงใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวออกโลนี้เลย เนี่ย70เมื่อกี้อะไร60ใช่ไหมเนี่ย70โลเนี่ยปกติต้องออกเลย นี่มั่นใจมากบอกเลย ปะลุย นี่แหละออกแน่นอน 100% ใช่ไหม เฮ้ย <laughs> 70 70ยังไม่ได้เหรอ เฮ้ยแต่ A3 นะฮะโอ้ได้ A3 ไม่น่าจะถึง90ปกติ80ก็น่าจะออก ไม่น่าจะถึง90หรอกเชื่อผมสิ เอาละเอ้ยได้เป็น engine นะฮะ อัลฟา74ละ <laughs> เฮ้ย70 70 70 70 <laughs> โอ้ไพเปอร์นะครับ
今日ものんびり行こうぜ。
รอบหน้าก็มาคนก็มาก็คนปกติ เพราะว่ามัน70แล้วใช่ไหม70แล้ว80ต้องออกแล้วครับ
乗っていくか。
ถ้า
シートベルトは
80ยังไม่ออกนี่เกลือจริงนะฮะเฮ้ยไม่น่าเป็นไปได้ระดับนี้ เนี่ยโลเนี่ยมันต้องออกแล้วมันควรจะออกได้แล้วนะ ไป ออกมา Miyabi มาสิ เฮ้ยนี่ไงล่ะเห็นไหม <laughs> ผมบอกแล้วจะให้ NC มาเจ็บอย่างนั้นเหรอมันเป็นไปไม่ได้นะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้เราจะไป90โลได้ยังไงเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ แม่ เราจะออกมาคู่กับใครเนี่ยอยากรู้มาก <laughs>
悪たるを定めるの
เรียบร้อยนะครับผม
私だ。
นี่ ระดับคนมีการันตีอ่ะเนอะ
任務が終わったら打ち上げだよね。
เฮ้ยออกมากับโซคาคุเลยนะ โอ้โหแบบหน่วยเดียวกันอ่ะเนอะ เรียบร้อยครับ โอเค ได้แล้วครับผม Miyabi นะฮะเรียบร้อยนะครับสรุป80โลนะฮะตึงจัดเลยนะเนี่ย เฮ้ย80โลเลยเหรอ โอ้โห อ่ะเดี๋ยวผมขอแวะตรงนี้แป๊บหนึ่งนะผมอยากรู้ว่าผมจะมีได้เซตไหมนะฮะอยากรู้ ขอแวะแป๊บเดียวนะฮะเฮ้ยแต่มัน80โลเลยอ่ะมันควรได้อาวุธปะ มาอาวุธก่อนดีกว่ามา ขออาวุธก่อนแล้วกัน จัดไปครับผมลุย เฮ้ย เฮ้ย A ออกเยอะอยู่นะฮะ A3 เฮ้ยได้ โอ้ยผมว่า ไอ้เจ้า อะไรนะตัวเนี้ยของ น้องโซคาคุนี่น่าจะ เวลตันแน่นอน <laughs> ได้ขนาดนี้น่าจะตัน โอ้โหรีโวเวอร์ นี้อันฟานะครับ มัน3อันนี่ใช่ไหม มันก็ต้องมี3อัน เนี่ยโอ้โห ดันครบแน่นอน ดาวครบ 100% เยอะขนาดนี้ ไม่เหลือนะฮะ ไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้ก็ใกล้ลังเอ็นแล้วดิ <laughs> เฮ้ยใช้อีกนิดเดียวใช้อีกนิดเดียว ไม่เยอะเท่าไหร่ เฮ้ย ตึ๊ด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 เฮ้ยเป็นไงล่ะเฮ้ย <laughs> เอาไงแล้ว เอาแล้วอยู่อันแรกด้วย อยู่อันแรกด้วยนะฮะใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม อ้าวอ้าวอ้าว ยู โอ้โห ดวงเริ่มมา ดวงมาแล้วดวงมาแล้ว โอ้โหเท่าไหร่เนี่ย แต่ เฮ้ยไม่ลึกนะครับบอกก่อนไม่ลึกนะเพราะเมื่อกี้มันเหลือเท่าไหร่50ใช่ไหม ผมเพิ่งเปิดไปได้30เองอันนี้ลง40นะฮะ เฮ้ยถือว่าไม่ลึกถือว่าไม่ลึก M1 ต่อ เฮ้ย โอ้ย สุดจัดสุดจัดโอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เฮ้ยได้อาวุธแล้วได้อาวุธแล้ว เฮ้ยผมขอแวะตรงนี้แป๊บหนึ่งพอดีอยากล้างแค้นเซต <laughs> อยากล้างแค้นเซตอ่ะ ขอแวะเซตแป๊บหนึ่งนะฮะขอสัก10 โลแล้วกันไป เฮ้ย ผมมาล้างแค้นแล้วเจ้าเซต <laughs> ข่าวก่อนนี่เล่นเจ็บมาก แกเล่นผมเจ็บมาก <laughs> โยนแอบบี้มารัวๆเลย มันต้องมาล้างแค้นซะหน่อยแล้ว ศึกนี้มีล้างแค้น เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ごきげんよう。
โอ้โห
私のことはルーシー様とでもお呼びなさい。
มันโยนลูซี่มา มันโยนลูซี่มา โอ้โห เจ้าไอ้นี่มันร้าย คราวที่แล้วโยนแอมบี้มานะฮะ เนี่ยรอบนี้โยนลูซี่มานะ เฮ้ย ไอ้หมอนี่มันร้ายจริงๆเลย <laughs> มันร้าย มันโยนลูซี่มา <laughs> โยนเป็นของเล่นเลยนะ หน่อยแน่ โอเค เฮ้ย ยังเหลือ50ยังเหลือ50ได้อยู่ ได้อยู่ ขออีกสัก20 โลแล้วกัน โอ้ยบังอาจมาโยนลูซี่แปะหน้า NC อย่างนั้นเหรอ ยอมรับไม่ได้ ไปต่อครับผม รออะไรล่ะ <laughs> กระตุกมาที่ฮาเลยนะ <laughs> อุ้ย A ตัวเฮ้ย A2 เฮ้ย แกจะรอดพ้นจาก NC ไปได้ตลอดอย่างนั้นเหรอ เจ้าเซต เจ้าเซต แกต้องไม่รอดรอบนี้ แกต้องมา แกไม่มีวันรอดไปจากข้าได้ รอบนี้แกต้องมาเท่านั้น <laughs> ดู มันโยนสุกี้มาให้ผมเลย <laughs> แม่เจ้าเซตบอก กินสุกี้ไปก่อนโยม <laughs> ตรงนี้เราบอกให้ทองมาปะ เฮ้ย บ้าเนี่ยนี่แกโยนสุกี้มาใส่หน้าผมเลยเหรอ เกินไปแล้วเจ้าเซต แกนี่มันแข็ง แกนี่มันร้ายจริงๆเลย เฮ้ย
いつか必ず
มาสักที
優秀な治安官になってみせる。
บังอาจ เฮ้ยคราวที่แล้วได้โยนแอบบี้ใส่รัวๆนะฮะ ในที่สุดเขาก็มานะฮะ โอ้โห ผมนี่แบบ ได้สักที <laughs> รอบที่แล้วโยนแอมบี้ใส่ NC นะฮะ ปวดร้าว ปวดร้าว โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ได้เซตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮ้ย แม่โดนโยนลูซี่มาใส่ NC ตั้งรอบหนึ่งนะฮะ แล้วก็ โยน <laughs> โยนหม้อสุกี้มาให้ด้วยนะครับ โอ้โห อะไรกันเนี่ย มาเหลืออีก40โลเอาไง แน่นอนมันต้องจัดให้หมดครับ ไม่เหลือ นอนไม่หลับ <laughs> นอนไม่หลับแล้วผมคืนนี้ ผมจะทำให้คุณนอนไม่หลับยิ่งกว่าเดิม ด้วยการปลดทีวี M1 <laughs> ด้วยการ M1 Miyabi
出動？
よ。総角が行くね。
เนี่ยผมว่าโซซาคุนี่น่าจะ M6
へへん、総角参上、よろしくね。
ไม่สน M1 Miyabi หน่อยเหรอเปิดแล้วได้เซตแล้วพอใจแล้วครับ ไปตู้นั้นแป๊บหนึ่ง ขอได้เซตก่อน <laughs> มาลุ้นกันต่อนะครับสำหรับ Miyabi M1 นะฮะ โหจะได้ไหมเนี่ย M1 นี่คือแบบว้าวเลยนะ Mark 1นะฮะ อุ้ยแบชชูเดมอนนี่มาแบบอย่างบ่อยนะฮะ โซคาคุมา2นะครับผมว่า M6 แล้วแหละคนนี้ ไม่เหลือนะฮะ เหลืออีก30โล30โลอะ30โลเท่านั้น30โลเท่านั้น ไป ตึงตึ๊ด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 ตึงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึง เฮ้ยเริ่มดวงเริ่มหมด A เหลือตัวเดียวแล้ว <laughs> A เหลือตัวเดียวแล้วอ่ะ โอ้โห เฮ้ยเริ่มหมดเริ่มหมด <laughs> เริ่มดวงเริ่มหล่นเริ่มหล่น เหลืออีกเท่าไหร่ อีก20โลนะครับอีก20โล จริงๆถ้าจะทำ M1 ก็น่าจะพอได้นะ <laughs> หรือเปล่าหรือเปล่า โอ้ยได้ทั้งอาวุธนะฮะ
このうんちゃんに
ถ้าได้ M1 มานี่
何かできることはあるか？
น่าจะเก่งขึ้นไปอีกนะฮะ แต่ก็ยากอยู่นะ อ่ะเหลืออีกเท่าไหร่ อีก21โล แม่ มาลุยต่อลุยต่อ ไป อีกนิดเดียว หนทางไม่ไกลนัก ตึ๊ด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 ตึงโอ้โหเอรัวๆเลยอ่ะ เฮ้ยตอนนี้ A ตัวเดียวรัวๆเลยนะฮะ ผมว่าลูซี่ผมนี่น่าจะ M6 แล้วมั้งเนี่ย แล้วก็ไปอัพน้องโซคาคุด้วยนะครับ น่าจะ M6 แล้ว <laughs> ยังไงก็ได้อีกทองแหละ
治安官セス、
เฮ้ยเซ็ตทะลุตู้
大山猫のシリオンだ。よろしくな。
<laughs> เฮ้ย แหมพอออกครั้งหนึ่งแล้วนี่ออกมาบ่อยเชียวนะพ่อหนุ่ม เฮ้ยมีคนทะลุตู้ <laughs> ทะลุตู้มาโอ้โห เฮ้ยได้มุกนี้ชอบ ซื้อ <laughs> เฮ้ยมีคนทะลุตู้มา แสดงว่าน่าจะพอได้ฮะดวงวันนี้ โอ้โหพี่เซตทะลุตู้มาเลยนะฮะ นี่มันไม่ธรรมดาละ อ่ะ มาอีกเท่าไหร่เนี่ย36อ่ะ ลองดูลองดูเฮ้ย ตื้อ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  ไม่มีแป๊บแป๊บ โอ A อยู่อุ้ย A2 นะฮะ ได้อยู่ได้อยู่
任務が終わったら打ち上げだよね。
อ้าวโซคาคุนะครับ มาร์คที โอ้โห โอ้เฮ้ย A สุดท้ายจะเป็นใครอ่ะอยากรู้ เซตทะลุตู้ไปอีกไหม ขออีกได้ไหม <laughs> ขอเซตอีกได้ปะ อยากเห็นอ่ะอยากเห็นอีก ไปรับในเรื่องน่าจะได้อีก9มั้งเอ้ยผมมีวิธีที่ดีกว่านั้นคุณบาคอส ผมมีสูตรโกง
このうんちゃんに
โอ้ไปเปอร์นะฮะ
何か。
โอเคตัวสุดท้ายเป็นไปเปอร์นะครับอุ้ยน่าจะได้อยู่นะฮะ ยังมันยังไม่จบหรอก <laughs> เหลือ26ใช่ไหม <laughs> เหลือ26ใช่ไหม อีก26ใช่ไหม <laughs> มาเดี๋ยวผมจะทำให้มันลดลงกว่านี้ อีก26ใช่ไหม <laughs> มาพร้อมพร้อมลุย เฮ้ย ตืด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 26เฮ้ยโอ้โห A 2ตัว A 2ตัว ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย โอ้โห Slice of Time ยังก่อน <laughs> ผมยังมี ให้อีกเยอะนะฮะ
このうんちゃんに
ไปเปอร์นะครับ
何かできることはあるか？
โอ้ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ยังมีอีกเดี๋ยวผมยังมีแหล่งอยู่เดี๋ยวดูก่อน เฮ้ยเดี๋ยวไปถลุงมาอีกนะฮะ <laughs> ยังมีแหล่งให้ถลุงอยู่ดูโอเคไหนดูสิ จะได้ไหมนะ Miyabi F1 นะได้หรือเปล่านะ ได้หรือเปล่านะ <laughs> ไป ตื่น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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โห S อยู่ลึกอยู่ S อยู่ลึกอยู่ ได้ไหมนะ Miyabi F1 ตึงตึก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 ตึง
兵士11
เฮ้ยไอ้โซเจอร์ 11
いつでも行動可能。
อด เฮ้ยแต่คุณอย่าลืมมันหลุดเลทครับ นั่นหมายความว่า ตู้ถัดไปของ NC การันตี เอาแล้วเก็บการันตีรอบ2นะฮะ
へへん、総角参上、よろしくね。
เฮ้ยก็ไม่แย่ก็ไม่แย่คุ้มคุ้ม เป็นการลงทุนที่คุ้มค่า เอ้ย <laughs> โอเคโอเคคุ้มอยู่คุ้มอยู่โซเจอร์11ด้วยนะฮะตัวใหม่ ผมไม่มีนะครับ นี่อย่างน้อยก็ได้ตัวใหม่แล้วนะ โอเคหมดแล้วครับผม แต่ Gasha ยังไม่หมดครับ <laughs> ยังมีต่อ ไปอันนี้ตู้นี้ต่อเลยนะฮะ เฮ้ย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตื่นตึ๊ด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  โอ้โห A 2ตัวอุ้ย A 3อุ้ย ดวงยังมีอยู่ Miyabi คางุระแดน <laughs> เฮ้ยแต่โซเจอร์11เป็นตัวละครที่ผมอยากได้นะ ผมถือว่า ไม่แย่ไม่แย่ แต่ถ้าออกเป็นเกรกก็โอเคนะฮะทำเกรกได้อยู่เนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ยบันนี่แบน โอ้โห มีคน มีรุ่นทะลุตู้มาด้วยเหรอนี่ นี่มันรุ่นทะลุตู้ออกมาเลยอ่ะ แม่โคตรดุ
何に勝つかは重要じゃなかったよ。
นั่นลูซี่ทะลุมานะฮะ
片っ端から勝ち。
อะไรกันเนี่ย โหดจริงๆเลย โอเคเรียบร้อยครับ ยังไม่หมด <laughs> ยังไม่หมดยังไม่หมด ใครบอกหมดแล้วยังไม่หมดนะฮะเรายังมีแบงบูต่อนะฮะ แหม Gasha วันนี้มันครบเดือดจริงๆเลยนะฮะ เฮ้ยอ่ะ ทำไมลูซี่ผมไม่ออกงี้บ้าง <laughs> เยอะ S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  แบบรัวๆครับวันนี้ เฮ้ยทำไมโอ้วันนี้ S S แบบรัวๆเลยนะฮะ สงสัยต้องทำ โอ้โหตัดจากไลน์นี้ไปทำแยกซะแล้วนะฮะ โอ้โหเป็น S รัวๆมากนะครับวันนี้ ได้เยอะดี <laughs> ดูคุ้มทุน ที่แบบสั่งสมมานานนะฮะ นี่ไงล่ะ เอเจนต์กิลเวอร์นะครับ แน่ เดี๋ยวจะตัดจากไลฟ์ไปนั่นแหละ <laughs> แยก Gasha นะฮะ เฮ้ยเรามี พลัง Gasha เกลือนะฮะ ปู้ เอ๊ มาพร้อมแบงบูนะครับ อาวุธก็ได้ ตัวละครก็ได้ แบงบูก็ได้นะครับ โอ้โห เรียกว่า ครบเซต ครบครันนะฮะ <laughs> ครบครันดีจริงๆนะ โอเค เดี๋ยวผมตั้งแบงบูใหม่ก่อนนะ เอาเป็น แบงบูตัวนี้คืนนะครับ อ่ะ เรายังเหลืออีก 47 อัน โอ้ เหลือเยอะอะ ไม่ได้อะ ต้องกดเพิ่ม ไป ต่อเลยครับ <laughs> โอ้ Gasha วันนี้เยอะจริง สมแล้วที่เก็บมาเยอะนะฮะ โอ้ เอแบบรัวๆ ซูโม่บูนะฮะ ว่าแต่พวกบูที่เป็นแรงเอนี่ไม่ค่อยมีตัวใหม่ๆเลยนะ เอาเข้าจริง ผมยังไม่เห็นตัวใหม่ๆนะฮะ ยังเห็นตัวเดิมๆอยู่เยอะเลยนะ เอ็กโฟเลอร์บูนะครับ โอเค ข้ามเลยนะฮะ อันนี้ไม่ค่อยมีอะไรว้าวเท่าไหร่นะ <laughs> มันเป็นแบงบูนะครับ เหลืออีก 37 นะครับ มาต่อเลย ยาวๆนะครับวันนี้ <laughs> มีมาใหม่ตั้งหนึ่งนี่รอบนี้ฮะใครเหรอครับ บูไหน บูไหนมาครับ หมายถึงแรงเอนะ แรงเอมีมาใหม่ด้วยเหรอครับ ตัวไหนนะ คิดไม่ออก <coughs> ผมไปนอนนะท่าน ฝันดีครับ ฝันดีครับ ท่านเทพ <laughs> โอ้โห ส่วน Miyabi ก็เดี๋ยวผมไปปั้นมาก่อนนะฮะ แล้วก็ค่อยเอามาเล่นต่อนะ <laughs> เหมือนเดิมเหมือนเดิม เอาไปปั้นก่อนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยววันไหนไลฟ์ก็เดี๋ยวเอามาเล่นนะฮะ เหลืออีก 27 โลนะ คือ 20 โลนี้นะครับ ถ้าเดี๋ยวผมจะปิดไลฟ์ไปพร้อมกับการสุ่มแบงบูเลยนะครับ ไออีก 20 ที่เหลือนี้นะ ไป มีชัตเตอร์ไหม เฮ้ย ไม่มีอ่ะ โอ้โห ไม่มีชัตเตอร์นะฮะ เฮ้ย แต่วันนี้เราก็ได้อาวุธนี่ใช่ไหม ก็ถือว่าโอเค ได้อาวุธใน 30-40 โลนะฮะ ก็ถือว่ายังถือว่ามีดวงอยู่นะฮะ ไม่แย่ขนาดนั้น อ่ะ อันนี้รอบสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวก็ไว้จบแค่นี้นะฮะสำหรับในส่วนของ เซเลตโซนซีโร่นะฮะ จริงๆผมไม่คิดว่ามันจะเลยมาเยอะขนาดนี้เลยนะ <laughs> เอาไว้เรา test Miyabi ในไลน์หน้ากันแล้วกันนะ เดี๋ยวผมไปปั้นมาก่อน ไปปั้นน้องมาก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูความสุดยอดของ Miyabi กันนะฮะ ถึงจะ M0 ก็ตามทีนะครับ อ่ะงั้นก็จัดไปเลยนะครับผม ลุย เฮ้ย A4 เฮ้ยถือว่าจบสวยอยู่จบสวยอยู่
わたみな。
A4 ตัวเลยนะฮะโอ้โหเรียงแถวสวยมากนะฮะ โอ้ย โอเค <laughs> โอ้โหเรียงแถวสวยสวยสวยเช้งเลยนะฮะ เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ ถือว่าวันนี้ดวงไม่แย่นะฮะดวงสมแล้วที่เป็นดวงวันพฤหัสนะฮะ <laughs> แบ็กบูนะครับ โอเคแฮชเชสนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับเซเลตโซนซีโร่นะครับผม